รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใครรอแบบน้องคะอยากได้เป็นแบบครอบนะคะ แต่ว่าอยากได้เป็นรุ่นที่ไม่มีหน้าม้าค่ะ อยากได้พี่เป็นรุ่นแสกนะคะ ลูกค้านี่ก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ เห็นไหมสวยมากค่ะ รุ่นนี้เนี่ยความยาวพอดีเลยความยาวอยู่ที่เลยบ่ามานิดนึงนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นการทอบริเวณเฉพาะช่วงแสกแบบนี้ค่ะ ใส่เนียนมากแล้วก็นะคะอันนี้คือปัดซ้ายปัดขวาได้แบบนี้นะคะ ทัดหูได้อะไรได้ค่ะ เวลาใส่นะสวยมากนะสมมุติว่าใครอยากทัดหูนะคะ เราก็สามารถใส่ทัดได้ อาจจะติดกิฟได้อะไรได้แบบนี้เห็นไหมคะลูกค้าใส่สวยมาก รุ่นนี้เป็นผมแท้ 100%ค่ะ แล้วก็มีความเบาสบายมากนะคะ ใส่ทำสีได้อะไรได้ความสวยงามขึ้นอยู่กับเทคนิคนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ ลองหวีผมมาด้านหลังนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่าถ้าเราผมมาด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่พี่บิวลองหมุนตัวมาหน่อยนะคะ แบบนี้ผมสวยมากแล้วมีความพลิ้วของเส้นผมมากนะคะ ลูกค้าดูค่ะ เป็นผมแท้ 100%เลยสีดำธรรมชาตินะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าผมสวยมากเป็นผมแท้ 100%เลยค่ะนี่เอาผมไว้ด้านหน้านิดนึง เวลาใส่เนี่ยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรับนะ ปกติรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 6,990 บาทนะคะ ลูกค้าอันนี้คือโปรลดแล้วนะ แต่ถ้าใครสนใจรับตอนนี้ทางร้านนะคะ จัดโปรโมชั่นค่ะเหลือเพียงนะคะ 4,990 บาทค่ะ สนใจสั่งได้เลยนะ เป็นหน้าแสกแบบนี้นะคะ เน้นแสกข้างได้แสกเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจสั่งได้เลยนะ เพราะว่าสวยคุ้มมากค่ะ นี่